ไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านประภาศรีเชิญครับแล้วก็ตามด้วยท่านสมชาย และท่านมนเทียน
กราบเรียนท่าน ประธานสภาที่เคารพนะคะดิฉันประภาศรี สุฉันทบุตรสมาชิกวุฒิสภา เมื่อทราบเรื่องที่คณะกรรมการศึกษาเรื่องสมุนไพรไทยนะคะเนื่องจากดิฉันมีประสบการณ์ตรง ในเรื่องการใช้สมุนไพรในการรักษาจึงขอที่จะให้คำแนะนำ ที่จะอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ไปทำการศึกษานะคะ เอ่อ เราก็จะพูดเสมอเลยว่า เอ่อ คนโบราณรับประทานสมุนไพรตั้งแต่โบราณโบราณมา แต่เรายังวิจัยน้อยมากว่าสิ่งที่สมุนไพร รับประทานมาตั้งแต่โบราณโบราณตัวไหนที่จะ ทำให้การรักษาดีที่สุดนะคะเช่น เอ่ออย่างยาทางตะวันตกเนี่ยนะคะ ถ้า ป่วยขึ้นมาเช่นพวกยา เอ่อเขาเรียกแอนตี้ไบโอติกนะคะยา เอ่อไม่ทราบแปลเป็นภาษาไหนว่ายังไงลืมแล้วหมายหมายถึงยาฆ่าเชื้อต่างๆค่ะ แต่สมุนไพรไทยยังไม่มีที่จะรับประทานแล้วหายทันที แต่ในขณะที่ ยาฆ่าเชื้อ ยาสมุนไพรยาฆ่าเชื้อทางตะวันตกเนี่ยเกิดสมมติว่าเป็นโรคทาง ทางเดินหายใจอักเสบอย่างนี้ค่ะเมื่อเราให้ยาฆ่าเชื้อทาง แผนตะวันตกมันก็จะหายปุ๊บทันทีแต่ของไทยยังไม่ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ สิ่งที่มีปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราทำยังไงที่จะให้แพทย์ซึ่งเป็นผู้ใช้ยา เชื่อมั่นในสมุนไพรไทย ปัจจุบันที่เกิดปัญหาเพราะว่าแพทย์ แพทย์เรานี่เรียนมาทางแผนตะวันตก แล้วก็ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการใช้สมุนไพรไทย ก็จะมีการ ช่วงหลังดีขึ้นหน่อยหนึ่งที่นำสมุนไพรไทยเข้าไปอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติก็จะทำให้แพทย์แผนปัจจุบัน กล้าใช้บ้างนะคะกล้าใช้บ้างแต่ก็ยังใช้ไม่เต็มที่ อันนี้ค่ะก็จะต้องเป็น ข้อข้อคิดให้กับคณะทำงานได้ได้ลงไปดูว่า เราจะมีวิธีทำอย่างไรให้แพทย์แผนปัจจุบันใช้สมุนไพรอย่างมีความเชื่อมั่นแล้วก็ใช้อย่างเต็มที่นะคะ ข้อที่สองอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เอ่อ จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ที่เอ่อ มีการใช้สปานะคะมีการใช้สมุนไพรมากแล้วก็หลายหลายแห่งที่ทำเป็นเชิงธุรกิจ แต่เมื่อทำไปแล้วอย่างในในโรงพยาบาล ไม่ว่ารัฐหรือเอกชนนะคะเคยเปิดแผนกแพทย์แผนไทยเลย อย่างของรัฐเนี่ยจะกำหนดเลยว่าจะต้องมีแผนกแพทย์แผนไทยด้วยนะคะ แต่ของเอกชนก็ทำเพื่อทางการเ, เพื่อธุรกิจ แต่พอทำไปแล้วปรากฏว่าแผนกนี้เป็นแผนกที่ไม่สามารถทำกำไรได้ขาดทุนด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าไม่ไม่ทราบเพราะเหตุใดอาจจะเป็น เมื่อรักษาแล้วมันไม่ได้หายทันที ก็จะทำให้ประชาชนผู้มาใช้บริการเนี่ยก็ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็เลยไม่ไม่มาก็จะทำให้ในแผนกนั้นนะไม่สามารถ สร้างผลประโยชน์ทางธุรกิจได้ดิฉันสังเกตเห็นว่าหลายๆโรงพยาบาลเอกชนก็ค่อยๆลดแผนกนี้ลงไป แม้แต่ในโรงพยาบาลรัฐซึ่งซึ่งมีข้อ จำกัด เป็นข้อบังคับว่าจะต้องมีนะคะ แล้วก็ในหน่วยงาน ในหน่วยงานของ พี ซี ยู คือ ปฐมภูมินะคะหรือโรงพยาบาลที่เข้าสามสิบบาทดิฉันจำได้ว่าเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วเนี่ยเวลามาตรวจมาตรฐานโรงพยาบาลจะต้องมีแผนกแพทย์แผนไทยด้วย แต่ปัจจุบันจะมีหรือไม่มีก็ได้ ดังนั้นดิฉันคิดว่าถ้าเกิดชาติจะทำให้แพทย์แผนไทยมีชื่อเสียงและสามารถทำได้จริงๆก็ต้องเป็นข้อบังคับเลยว่าทุกหน่วยบริการของโครงการ สุขภาพ ของรัฐบาลจะต้องมีแผนกแพทย์แผนไทยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เอ่อเราก็จะมีเปิด คณะแพทย์แผนไทย ในหลายมหาวิทยาลัย ก็ต้องยอมรับว่าบัณฑิตที่ออกมาตกงาน เพราะว่าอัตรากำลังในโรงพยาบาลรัฐที่จะเปิดให้กับ แพทย์แผนไทยเนี่ยจะมีน้อยเมื่อเทียบกับแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยบังคับเลยหรือให้อัตรากำลังไว้เลยนะคะแต่แพทย์แผนไทยเนี่ยมีน้อยมาก ดังนั้น คนเมื่อไปเรียนมาแล้วก็ต้องไปทำอาชีพอื่นนะคะ หลังจากนั้นก็พอแพทย์แผนไทยเริ่มหางานไม่ได้ก็เปิดแพทย์แพทย์แผนไทยประยุกต์ขึ้นมา แพทย์แผนไทยประยุกต์นี่ก็นอกจากเรียนวิชาแพทย์แผนไทยแล้วก็เอาแพทย์แผนไทยไปประยุกต์ใช้เช่นการทำสปาการนวดต่างๆนะคะดิฉันอยากให้แยกระหว่างนวดเพื่อรักษา กับนวดผ่อนคลาย นะคะส่วนใหญ่คนจะนิยมนวดนวดผ่อนผ่อนคลาย ถ้า ทางคณะทำงานได้หาวิธีเพื่อศึกษาว่านวดเพื่อรักษา เช่นสมมติว่าปวดอะไรพวกนี้นะคะ นวดเพื่อรักษาเนี่ยได้ผลดีมาก ได้ผลดีมากๆเลยนะคะ เราก็จะหยุดการใช้ยาเคมีลงไปได้ โดยการใช้การนวดเพื่อรักษา นี่คือประสบการณ์ที่ดิฉันได้เจอนะคะ ที่โรงพยาบาลดิฉันตอนแรกแพทย์ แผนปัจจุบันไม่ยอมรับไม่ยอมรับแพทย์แผนไทยเลยนะคะ เราก็ต้องมี กลวิธีอะค่ะยุทธศาสตร์กลวิธีว่าหนึ่งแพทย์แผนปัจจุบันจะต้อง consult ต้องปรึกษาแพทย์แผนไทย ถ้าเป็นโรคเหล่านี้ เช่นมีการปวดอย่างนี้ค่ะ ก็จะต้องส่งแพทย์แผนไทยเพื่อทำหัตถการให้ได้ นะคะสองเราก็จะโปรโมทให้แพทย์ของเราเองเนี่ยค่ะ ไปใช้บริการแพทย์แผนไทย เพราะว่าพอทำงานหนักๆแล้วก็จะเกิดปัญหาด้านการปวดอะไรเงี้ยค่ะ ให้ไปใช้บริการแพทย์แผนไทย พอแพทย์แผนปัจจุบันเริ่มไปใช้ แพทย์แผนไทย เขาก็เริ่มเห็นแล้วว่ามันหายจริงๆ หายโดยไม่ต้องใช้ยา ดังนั้นสิ่งที่จะ ข้อกำหนดบังคับได้ก็คือในโรงพยาบาลของรัฐ ต้องให้แพทย์แผนปัจจุบันไปใช้ รักษาหรือสั่งสั่งออเดอร์ค่ะสั่ง สั่งมีคำสั่งให้กับคนไข้เพื่อไปรักษาในแผนกแพทย์แผนไทยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับต่อไปเชิญท่าน